อะไรวชนนะครับเสียงตบมืออะไรกับพี่โอภาราหน่อยได้ไหมครับ ในหัวผมเองนะครับวันนี้นะครับ ให้เกียรติได้มาร่วมแสดงความยินดีกับพี่กฤษด้วยนะครับ
วันนี้ชาวนครศรียูไนเต็ดทุกคนนะครับขอประดังเสียงนครศรีหน่อยครับ รักการตอนยังหายใจแล้วเราจะไปด้วยกันกับสามัคคีคือพลังนครศรียูไนเต็ดจงเจริญ ไอ้น้องแม่ร้อยเต็มที่ไปเลยครับวันนี้ถือว่าเป็นอีกไม้ดีมาครับ มีหัวใจมากกว่าเงินในกระเป๋า มอไซค์คันเก่าคือเพื่อนรู้ใจ อ้อน้องพงครับ
พี่น้อง เอ็ม ซี คือญาติกลุ่มใหม่ ขับไปขับไปช่วยเหลือสังคม
เราไม่ก็แดดเราไม่ก็รอเราเปิดเอ้ยเอ้ย
เฉยๆเรามีสไตล์ในหัวใจ
สาวสวยไม่สนก็ไม่ให้ความสนใจให้บอกตัวเองเอาไว้
ว่าไม่เป็นไรไม่พรือเจ็บมา
ไม่เพลอ เพื่อนเอ้ยสู้มาจากไหนและอยู่ที่ไหนกันมั่ง
สาวเออน้องมาจากไหนและยังมีใครห้ามไม่แฟนมั่ง
ที่นี่นั้นคนไม่ไรมีเพียงหัวใจมอไซค์กันนั้น
รักกันตอนยังหายใจแล้วเราจะไปด้วยกัน
ขอให้เชื่อในฉันสามัคคีคือพลังนครศรี
นครศรี
จงเจริญ
นครศรีจงเจริญ ร้อย
เราไม่ก็แดดเราไม่ก็ร้อนเราเปิดเอ้ยเอ้ยแต่ตัวเฉยๆเรามีสไตล์มีหัวใจ
สาวสวยไม่สนก็ไม่ความสนใจ
ให้บอกตัวเองเอาไว้
ว่าไม่เป็นไรไม่พรือ สเตปเปอร์มา
ไม่เพลอ เพื่อนเอ้ยสู้มาจากไหนและอยู่ทีมไหนกันมั่ง
สาวเออน้องมาจากไหนและยังมีใครห้ามเป็นมั่ง
ปีนี้นั้นคนไม่ไรมีเพียงหัวใจมอไซค์กันนั้น
รักกันตอนยังหายใจแล้วเราจะไปด้วยกัน
ขอให้เชื่อในฉันสามัคคีคือพลังนครศรี
นครศรีจงเจริญ ผู้สนิทครับพี่ครับ
พวกเราวันนี้เด็กบ้านๆเด็กตัดยางเด็กเลี้ยงวัวนะครับวันนี้ถือเป็นเกียรติมานะครับได้มารวมนะครับกับสโมสรนครศรียูไนเต็ดนะครับขอบคุณนะครับนายหัวคิดนะครับที่อุปถัมภ์ดูแลน้องๆตลอดมานะครับไม่ว่าจะเป็นงานกิจกรรมดีๆในสังคมที่เกิดขึ้นกับลุงจากเชียนงานสุขใจป่ายางกะรวมด้วยช่วยกันเพื่อ สร้างโรงเรียนใต้คนยางด้วยกันในข้อวันนี้ไง สโมสรนะครับนครศรียูไนเต็ดพบเจอสิ่งดีประสบแต่ความสำเร็จประสบความสำเร็จตลอดไปครับพี่น้องครับ
เอาสามชาหน่อยจ้า
เพื่อนเอ้ยสู้มาจากไหนและอยู่ทีมไหนกันมั่ง
สาวเอออนองมาจากไหนเลียงมีใครห้ามไม่แฟนมั่ง
ที่นี้นั้นคนไม่ไร้มีเพียงหัวใจมอไซค์กันนั้นนะ
รักกันต้องให้ใจแล้วเราจะไปด้วยกันขอให้เชื่อในฉันสามัคคีคือพลังนครศรีจงเจริญ นครศรีจงเจริญ นครศรีจงเจริญ
นครศรีจงเจริญ ขอบคุณมากครับสนุกลงนะครับ คนภาคดี นครศรียูไนเต็ด ครับ
ต้องได้โยกครับ